สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครูมวลชวนรีวิวกลับมาแล้วนะจ๊ะเย้เย้สำหรับวันนี้เพื่อนๆจ๋านี่เลยครับผมเพื่อนๆเออเฮ้ยนี่นะครับครูมวลได้มันมาแล้วนะครับเพื่อนๆครับกับงาน Figuarts สองจุดศูนย์ นะเพื่อนๆนะกับเจ้า kamenrider อิจิโกะหรือว่าหมายเลขหนึ่งของเรานะจ๊ะนี่เลยนะครับผมพี่ใหญ่สุดหล่อสุดเท่เลยนะครับเพื่อนๆนี่ครูมวลได้มาแล้วนะจ๊ะนะครับผมก็สำหรับตัวนี้เนาะเพื่อนๆเนาะก็น่าจะเป็นกระแสอยู่ในช่วงนี้เนาะเพราะว่าตอนนี้ของได้เข้ามาทางล็อตดรีมทอยแล้วครูมวลก็ได้มาในล็อตดรีมทอยเช่นกันนะครับก็เป็นได้มาในราคาที่น่ารักมากนะครับเป็นราคา สองพัน กลางๆผมมองว่าโอเคนะโอเคเลยสำหรับราคานี้นะครับก็ไม่แพงมากนะครับผมตอนแรกผมก็เล็งเอาไว้ว่าตัวนี้เนี่ยโอ้มันจะไปถึงขั้น Stronger ไหมเพราะว่ากลัวว่าจะแพงโดดไปขนาดนั้นนี่เป็นตัวที่เขารีสีออกมาใช่ไหมมันไม่รู้ว่ามันครบรอบอะไรยังไงนะเพราะว่าแถมฐานเบลเลอร์มาให้ด้วยนะครับกล่องมันก็เลยมาเป็นแบบเนี่ยกล่องแบบมันไม่ใช่เป็นกล่อง iPhone แล้วมันเป็นกล่อง iPad นะครับคือกล่องเบลเลอร์เลยกล่องใหญ่กว่ากันประมาณเกือบเท่าหนึ่งเลยนะนะครับเหมือนเราเอา Figuarts สองจุดศูนย์ มามาเรียงกันเลยละประมาณนั้นเลยนะจ๊ะนะครับเนี่ยเพื่อนๆ packaging ใหญ่โตไหมคือ ไม่เคยจับงานเอ่อ สองจุดศูนย์ ไอ้กล่อง iPhone ที่มันที่มันแบบดูเต็มตาเต็มจอขนาดนี้เนี่ยนะครับเนี่ยมันเต็มมือดีจังเลยนะครับพอมันใหญ่ขึ้นภาพมันก็จะดูแบบสวยงามมากขึ้นนะเนี่ยนี่ผมได้เป็นเป็นมือหนึ่งนะนี่ครับล็อตของประเทศไทยก็จะเป็นอย่างนี้เนาะจะมีมอกแล้วก็มีเป็นภาษาไทยตรงนี้กำกับเอาไว้นะครับนี่นะครับคุณมนก็ได้มาในราคาที่น่ารักนะครับก็ได้มาจากของน้องแมวฟ้าน้องแมวฟ้าเขาจัดการมาให้นะครับก็เป็นของล็อตดรีมทอยแหละนะครับก็ได้ประมาณ สองพันแปดร้อย นะครับรวมส่งก็ถือว่าเป็นราคาที่ผมรับได้เพราะว่าเราไม่มีเวลาไปยืนหน้าร้านหรือว่าไปซื้อตามหน้าร้านเพื่อนๆนะครับเพราะว่า เราไม่ทันพ่อค้าแถวนั้นอยู่แล้วนะครับแล้วเราก็ไม่ค่อยรู้ด้วยว่าของจะมาลงเมื่อไหร่อะไรยังไงถ้าไปก็อาจจะเสียเวลาก็ได้ก็อย่างนี้นะครับสะดวกที่สุดนะครับง่ายที่สุดแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเท่าที่เห็นจากในตามเพจนะครับตอนนี้เหลือแค่ราคา สองหกสองห้า แทบจะเท่าราคาหน้าร้านดรีมทอยนะผมมองว่าเฮ้ยตัวนี้ตอนนี้ราคาตอนนี้ต้องซื้อต้องจับจองเอาไว้เลยนะจ๊ะเราไป unbox กันเลยนะจ๊ะเพราะนี่มันเป็นมือหนึ่งนะจ๊ะมือหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวเราไป unbox กันเลยนะครับโอ้ยคุณมนตื่นเต้นอยากเล่นแล้วว่าจะเป็นยังไงบ้างเนาะอยากเห็นด้านในแล้วอ่ะโอเคเพื่อนๆเราไป unbox กันเลยนะจ๊ะไปกันเลยขออนุญาตใช้คัตเตอร์นะฮะ ไปกันเลยครับเฮ้ย ปุ๊บไปแล้ว เฮ้ย ซุปนี่เรียบร้อยนะครับมาเพื่อนๆแล้วเรามาแกะกันเลยดีกว่านะครับ
กับหมายเลขหนึ่งกล่อง iPhone นะครับเป็นกล่อง iPad ไปแล้วเพราะใหญ่โตมากอันนี้อะไรอ่ะอ๋อมันเป็นไอ้นี้เนาะเนี่ยเนี่ยเป็นคู่มืออันเบลเลอร์เลยอ๋อมันเป็นฝากล่องเป็นอะไรไม่รู้นะครับแล้วก็มีเป็นคู่มือแบบนี้เนาะขออนุญาตเก็บนะจ๊ะ
นี่เพื่อนๆเออก็เป็นอะไรที่แปลกตาดีนะครับเป็นเป็นอะไรที่แปลกตาดีจริงๆนะครับนี่เปิดมาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็จะมีโอ้ อุ้ย จากที่มองจากตรงนี้นะที่ยังไม่ได้แกะเจ้าถาดพลาสติกออกนะครับเฮ้ยผมมองว่าสีมันดูโอเคมากๆเลยนะครับสีดูดีอะนะครับผมดูจากตรงนี้ผมรู้สึกผมรู้สึกถึงความเป็น damage ที่คุณมรอคอยนะครับ damage ของมาดามแต่ตามมือตามเนี่ยตามจุดต่างๆของเขาเนี่ยโอ้ยตัวนี้คงมันน่าจะโม้มันแน่ๆเลยนะครับเฮ้ยสวยสวยสวยโดยเฉพาะตรงหน้าอกแหม สีเขียวแทรกน้ำตาลตามมุมเนี่ยแหมมันช่างถูกใจซะเหลือเกินนะจ๊ะนะครับผมความรู้สึกนะมันเหมือนแบบว่าเฮ้ยโอเคนะคุ้มค่ากับราคานี้เลยนะเพราะว่ามันมีตัวมีมือมาจุกๆแล้วก็มีเขาสำรองแล้วก็มีเหมือนกับว่าส่วนที่เป็นข้อต่อคอเนาะเพื่อมาใส่กับไอ้ที่เป็นผ้าคลุมอันเก่านะครับมือก็จะมีสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบห้าข้างนะครับโอ้มือเยอะมากนะนะครับแล้วก็อีกฐานหนึ่งก็จะเป็นเหมือนกับเป็นฐานใช่ไหมครับฐานที่เป็นสัญสัญสัญลักษณ์ใช่ไหมอ๋ออยู่นี่นี่สัญลักษณ์นี่ครับทาจิบนาเรซิ่งขับนี่นะครับผมก็สวยดีแวบวับแวบวับไอ้ฐานเนี่ยผมไม่ผมไม่เอามาตั้งกับ วี หนึ่ง ผมหรอกผมจะเอาไอ้ฐานเนี่ยไปแปะข้างฝาเว้ยผมว่าผมมองมันสวยดีเพราะ วี หนึ่ง ผมจะต้องยืนกับฉากกับฉากไดโอของคุมวลอยู่แล้วนะครับคงไม่เอามาตั้งกับฐานแบบนี้หรอกมันไม่เฟี้ยวแต่ฐานเนี่ยผมว่าจะเอาไปแปะกับข้างฝาบ้านอ่ะมันเท่ดีนะครับอ่ะโอเคเพื่อนๆเดี๋ยวคุมวลขออนุญาตเอาน้องออกมาจากถาดตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมาโม้ให้ฟังอีกทีว่ามันเป็นยังไงกันบ้างเนาะไอ้เฮ้ยชุบ ปิงปิงมาแล้วครับเพื่อนๆเฮ้ยนี่แหละครับเพื่อนๆจ๋านะครับผมโอ้ยมาแล้วนะครับผมหมายเลขหนึ่งของครูมวลนะเพื่อนๆนะโอ้โห นะครับอือหืออือหือฮาโหโหอะไรกันนะครับผมอะไรมันจะหล่อขนาดนี้พ่อคุณเอ้ยนะครับนี่นะครับเพื่อนๆโอ้ยสวยงามนะครับผมนี่ขนาดว่าครูมวลนะครับเคยเห็นไอ้ตัวนี้เนี่ยนะครับมาสองครั้งแล้วแล้วก็ทำคลิปเนี่ยนะครับไอ้เวอร์นี้เนี่ยนะครับไอ้ body นี้เนี่ยนะครับมาสองรอบแล้วนะครับผมยังตื่นเต้นกับตัวนี้อยู่เลยนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมันทำสีใหม่เพื่อนๆเอ้ยนะครับแล้วก็มันมาพร้อมกับผ้าพันคอที่มันเป็นเป็นผ้าจริงแล้วมันดัดได้เนี่ยมันยิ่งเพิ่มจินตนาการให้เราแบบโอ้โหบ้าบอคอละคังคอหอยพอกมากๆนะจ๊ะ สวยงามเพื่อนๆนะครับผมก็สำหรับตัวนี้นะครับผมมองว่าน่าจะเป็นตัวติดบ้านในของนักสะสมเนาะที่ kamenrider หมายเลขหนึ่งหรือว่าขออนุญาตเรียกเป็น วี หนึ่ง นะจะได้มันมันติดปากเรียกง่ายๆนะจ๊ะขออนุญาตนะนะครับเพื่อนๆนี่เลยครับโอ้โหออกมาคุณมนก็เอามา act ท่าแบบนี้เลยเป็นท่าประจำของเฮียแกเลยนะนะครับผมกับหมายเลขหนึ่งนะครับผมอื้อโคตรหล่อเลยเพื่อนๆนะครับผมเนี่ย เฮ้ยสีนะครับสีแม่งโคตรดีเพื่อนๆนะครับสีอันใหม่เนี่ยผมมองว่าสวยมากนะครับแล้วก็ ตัวงาน body เนี่ยครับมีความคมแบบคมแล้วสวยมากๆนะครับโดยเฉพาะตรงหน้าเพื่อนๆนะครับตรงใบหน้านะผมมองว่าตรงปากน่าจะมีความคมที่คมกับตัวเก่านะครับผมแล้วก็ตรงดวงตานะครับจะมีความแดงสดแบบแดงแบบแดงแดงเลยอ่ะเออแล้วก็ด้านด้านในก็จะมีส่วนที่เป็นอ่ารังผึ้งใช่ไหมเออก็มีมาให้ครบถ้วนนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่มัน ถูกโฉลกครูมวลมากๆก็คือไอ้ส่วนที่เป็นหน้าอกนะเพื่อนๆนะที่เขาทำสีมาเป็นสีเขียวด้านๆนะครับแล้วก็มาเป็นแบบปัดไดบัตนะครับมาเป็นน้ำตาลน้ำตาลมามีความ damage damage แบบถูกใจครูมวลอีกแล้วนะครับมาพร้อมกับถุงมือถุงเท้าเพื่อนที่แบบว่า เขอะและเปอะเปื้อนมากๆเว้ยนะครับตามแบบรอยร่องต่างๆจะมีความเป็นตื้นลึกหนาบางแบบมีแบบความดำความเขอะลงแบบดำๆมาให้เราด้วยซึ่งแบบโอ้ยแจ๋วมากเลยนะครับเข็มขัดก็บุบบุบบูบี้สะใจดีนะครับแล้วก็ตรงส่วนที่เป็นหน้าอกก็บุบบูบี้ตามสไตล์นะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยนะครับผมมองว่ามันก็เป็น body คล้ายๆตัวเดิมแหละเนาะแต่แค่ว่าเอามาทำสีใหม่แล้วก็ไอ้ส่วนที่เป็นสีดำตามชุดเพื่อนๆมันความรู้สึกผมนะเหมือนมันจะมีความเป็น ดำเขม่าเขม่าเหมือนมันจะมอมมอมหน่อยๆไม่รู้ผมคิดไปเองหรือว่า มันเป็นอย่างนั้นจริงๆไม่ไม่แน่ใจนะแน่ๆผมดูแถวตามน่องเนี่ยมันจะมีความเป็นเหมือนจะมีฝุ่นๆ <laughs> มันก็คงไม่น่าใช่แบบฝุ่นออกมาจากกล่องเลยมั้งคงไม่ใช่ขนาดนั้นหรอกนะครับผมเออเนาะแล้วก็ตัวนี้ขออนุญาตเพื่อนๆของมนขออนุญาตเช็คของก่อนว่าของครูมวลมีตำหนิอะไรไหมนะครับถึงเราจะเป็นคนชอบแบบรูปแบบงานที่มีแบบ มีแบบการทำ fade damage แต่เราก็ไม่ชอบงานที่เรามีจุดตำหนิแปลกๆเหมือนกันนะเอาเท่าที่มองดูจากตรงนี้ก่อนขอดูรอบๆก่อนนะแป๊บหนึ่งเราค่อยโม้ ก็ไม่เห็นมีอะไรนะโดยเฉพาะตรงหน้าขอเช็คที่หน้าแป๊บนึงนะเพื่อน ปากผ่านไหมปากผ่านนะครับตาผ่านหัวผ่านก็โอเคแล้วนะจ๊ะนะครับอ่ะสวยงามนะครับก็เท่าที่มองจากตรงนี้นะไม่ไม่ได้พบว่ามันมีปัญหาหรือว่ามีอุปสรรคใดๆนะครับ เพราะว่าบางทีซื้อของพวกนี้บางทีมันก็จะมาพร้อมเนาะตำหนิบางทีก็ปวดหัวเหมือนกันนะกับลุงบันช่วงหลังๆมานะเพื่อนๆนะนะครับผมนี่โอ้ยสวยงามตัวนี้นะครับสวยงามพอเป็นผ้าพันคอที่ดัดได้อย่างที่พูดเพื่อนๆนะครับมันเพิ่มจินตนาการเพิ่มในการแบบอรรถรสในการเล่นในการถ่ายภาพได้แบบเยอะแยะมากมายเลยเนาะนะครับแล้วตอนนี้โอ้ราคากำลังลงอะราคากำลังลงคุณควรต้องซื้อใครที่มีตัวเก่านี่ก็มันก็นานแล้วอะคุณควรจะ ขายตัวเก่าทิ้งเอาตัวนี้ก็ได้นะก็แล้วแต่สะดวกนะครับแต่ว่าถ้าตัวเก่าใครโอเค happy กว่าก็ยังเล่นตัวเก่าได้เช่นกันเพราะตัวเก่ารู้สึกว่าพอเขาเอาภาพมาเปรียบกันเนี่ยรู้สึกว่าตัวเก่าหน้าอกหน้าอกสีก็จะต่างกับตัวนี้ไปเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ ก็แล้วแต่คนชอบครับแต่ว่าตัวเก่าคุมนติแค่ว่าบางที body มันนานแล้วผมกลัวความกรอบแตกหักพังอะไรพวกนี้คุณมนเลยบอกเฮ้ยเราซื้อตัวใหม่ดีกว่าเอาเอาอย่างนั้นดีกว่าประมาณนั้นนะเนาะดูในส่วนที่เป็นจุดขยับกันบ้างเนาะเพื่อนๆเนาะนะครับผมมองว่าจุดขยับเนี่ยนะครับก็เหมือนกับตัวเดิมเลยนะครับเนี่ยก็เล่นเหมือนตัวเดิมเลยนะครับผมแต่ทีนี้พอมันเป็นของใหม่มือหนึ่งเนาะเพื่อนๆเนาะมันก็จะอึดอัดอึดอัดหน่อยนี่นะครับก็จะทำท่าทำอะไรที่แบบว่าแหม ขืนนะครับ แข็งแข็งจนบางทีก็กลัวเหมือนกันนะครับนี่ก็ปรับขยับได้ปกติตามสไตล์ของงาน Figuarts ของ สองจุดศูนย์ นะเพื่อนๆนะนี่นะครับนี่ก็ทำท่าได้ปกติหัวก็หมุนได้ปกติเลยแต่ว่ามันจะฝืดหน่อยเฮ้ยผมผมชอบหัวอันนี้นะผมรู้สึกว่าตรงหัวมันจะมีรอยแบบ damage damage มาให้ผมด้วยนะนะครับผมแล้วก็นี่นะครับผม แม่หน้าอกนี่ถูกใจมากๆนะครับไอ้ตรงหัวเนี่ยเพื่อนๆไอ้ตรงโดยเฉพาะตรงปากเหมือนจะมีการทำแบบเฟดเฟดเปื้อนๆมอมๆมาให้ด้วยซึ่งถูกจริตถูกใจมากๆเลยนะครับเออด้านหลังเนี่ยผมจะติดนิดนึงตรงที่ว่าไอ้เขียวเนี่ยมันจะเป็นเขียวแบบเอ่อเขียวมิ้นๆหน่อยนะนะครับแต่จำได้ว่าไอ้ตัวที่แล้วไอ้ตัวเก่านะครับเวอร์ชันเวอร์ชันสีเก่าเนี่ยสีตรงนี้จะเขียวเข้มสวยกันนี้ แล้วตรงไอ้ตรงเข็มขัดนะครับมันก็จะเป็นแดงแบบแดงแบบถุงเท้า วี สาม อ่ะมันจะเป็นแดงพลาสติกหน่อยๆเนอะนะครับอ่ะก็แลกกันไปก็แล้วแต่ว่าแล้วแต่คนชอบก็แล้วกันเนาะนะครับเออสวยงามสวยงามนะจ๊ะทีนี้นะครับเพื่อนๆอีกหนึ่งความตั้งใจของครูมวลนะครับก็คืออยากจะเอาเจ้าตัวนี้เนี่ยมาลองทำท่าแอคไอ้ตรงที่เป็นภาพในตำนานของเราเนาะครูมวลชอบภาพนี้มากๆนะที่ว่าหมายเลขหนึ่งเนี่ยนะครับแกยืนที่โขดหินนะครับตรงที่เป็นทะเลนะครับแล้วก็จะมีคลื่นซัดนะครับผมเตรียมหินเตรียมแล้วแล้วผมกะจะถ่ายแบบ insert ในภาพนั้นเต็มๆเลยไหนลองขยับลองเปลี่ยนมือดูซิว่านะครับมันจะทำท่าอย่างนั้นได้หรือเปล่านะไอ้ท่าตั้งรับท่านั้นนะมันกลายเป็นท่าในตำนานไปแล้วนะสำหรับหมายเลขหนึ่งเนาะภาพนั้นก็เป็นภาพที่สวยมากๆนะแบบโอ้โหถ่ายยังไงให้มันดูดีแล้วเท่ออกมาขนาดนั้น นะครับเดี๋ยวเราลองแอคดูนะเพื่อนๆนะมันจะทำกันได้ไหมทำให้มันใกล้เคียงที่สุดอ่ะมันคงไม่สามารถเหมือนในนั้นได้เลยหรอกเนาะนะครับเนี่ยมันจะต้องมีการขยับอะไรที่เป็นลักษณะแบบนี้นะใช่ไหม อ่ะลองดูซิว่าจะทำได้ไหมเดี๋ยวต้องเปลี่ยนมืออันนี้นะ นะครับน่าจะเป็นประมาณนี้แอคประมาณนี้โชะ ชุบ ลองดูซิว่าจะทำได้ไหมเพราะว่าครูมวลตั้งใจว่าอยากจะเอามาทำเป็นภาพปกด้วยนะครับ แล้วก็ไอ้ท่านี้มันอยู่ใน ในหน้ากล่องด้วยนะนะครับที่เป็นมาโคใหญ่ๆเลยชัดๆเลยนะครับเออเนี่ยใกล้เคียงแล้ว มีความใกล้เคียงมีความละไม้ละท่าแบบลักษณะประมาณนี้เดี๋ยวเปลี่ยนมือก่อนมือก่อน ปึ๊ก นี่ ต้องเป็นมือแบบนี้นะน่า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 นี่ต้องทำท่านี้เลยนะจ๊ะ นะครับนี่ เดี๋ยวดูซิมันต้องยื่นอีกสักนิดนึงมุมกล้องจะได้สวยๆนี่อย่างนี้เลยได้ปะวะเดี๋ยวนะข้างนี้มันแปลกๆนิดนึง ดัดดีๆนี่มันก็จะเป็น feel ประมาณนี้นะครับโอ้ เดี๋ยวไปยืนกับโขดหินนิดนึงถ่าย macro เท่ๆน่าจะ work สำหรับภาพนี้แล้วก็ภาพเป็นคอจะต้องตกๆลงมาแบบนี้หน่อย เอียงหน้านิด คือมุมมันต้องแบบเป็นมุมแบบเนี้ยเออมุมเนี้ยจะดูดีนี่นะครับเนี่ยได้เฮ้ยได้อยู่ นี่มันต้องมันต้องทำท่านี้สลับมาเลขหนึ่งโอ้หล่อกันเลยทีเดียวเชียวนะจ้านะนี่นี่นี่ถูกใจถูกใจนะครับ ทุกครั้งที่ต้องเปลี่ยนมือเพื่อนๆก็ควรจะต้องมีไดร์เป่านะครับใกล้ๆตัวนะเพราะว่าใหม่ๆเนี่ยนะครับข้อเครืออะไรมันยังแข็งมันอันตรายอยู่พอสมควรเนาะนะครับนี่สวยเลยนะครับ ของที่แถมมามันเยอะมากๆเว้ยเพื่อนๆนะครับผมเนี่ยมือเนี่ยมันเยอะมากนะครับมือเนี่ยมันก็ต่างหลากหลาย นะครับมันแบบมีหลากหลายแบบอ่าวาระกันไปมีมือชี้มือกำอะไรเยอะแยะมากแล้วก็จะมีผ้าพันคอที่เป็นแบบเป็นผ้า มันไม่ใช่เป็นผ้าแต่เป็นพลาสติกแบบตัวเดิมมาให้เราด้วยนะเนี่ยครับจะมีเป็นผ้าพันคอแบบตัวเดิมเลยแบบตัวเก่าเลยนะครับเนี่ยเป็นพลาสติกสีแดงสดผมจำได้ตัวที่แรกที่ผมเคยมีไอ้ผ้าพันคอเนี่ยผมสีมันเริ่มออกส้มๆแล้วแต่ตัวนี้จะแดงสดมากแล้วก็เขาสำรองนะครับก็เก็บรักษาเอาไว้ให้ดีนะครับตัวนี้ผมได้เขาโอเคนะผมจำได้ผมเคยได้เขาแบบ limited นะครับตอนที่ผมซื้อแบ็คนะครับเป็นเขาใสเฉยงงเลยนะครับแล้วก็มีส่วนที่เป็นจอยข้อต่อตรงคอนะครับที่เปลี่ยนมาเป็นผ้าพันคอแบบนี้เนาะแต่ผมไม่เอาผมเล่นกับผ้าพันคอผ้าดัดได้เนี่ยดีแล้วแต่มือเนี่ยให้มาสะใจมากแล้วงวดนี้มีมือชี้มาด้วยโอ้มือชี้นี่ถูกใจคมมวลเลยละ นะครับเพราะว่าผมทำไดโอไว้รอเฮียแกแล้วนะครับผมไม่เอามาเล่นกับฐานอันนี้แน่ๆนะครับมันไม่เฟี้ยวสำหรับผมนะคนอื่นอาจจะชอบแต่ผมไม่ค่อยชอบแต่ฐานเนี่ยผมก็เอาไปติดเอาไว้แหละสวยดีเหมือนกับเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนกับเป็นกรอบรูปของอ่าตาสัญลักษณ์ทาจิบาน่าเรซซิ่งขับนะนะครับก่อนที่จะซื้อเนี่ยผมก็บิ้วตัวเองด้วยการดู วี หนึ่ง มามาหลายตอนอยู่เหมือนกันนะเพื่อจะได้ดู swag นะครับเอาไว้จัดท่าจัดทางเวลาครูมวลเอาไว้ถ่าย close up ถ่าย insert นะครับมันต้องดูสักนิดนึงทั้งนั้นเดี๋ยวเราจะไม่เข้าใจนะครับว่าอ่า swag ของเฮียเขาเป็นยังไงบางทีเราก็ lost กับ วี หนึ่ง พอสมควรนะแต่จริงๆเนี่ยเพื่อนๆครูมวลมีความทรงจำกับ วี หนึ่ง เยอะมากนะครับในยุคสมัยที่ครูมวลเป็นเด็กอ่ะเพราะเราดูวิดีโอสแควร์ของ วี หนึ่ง เยอะมากในยุคสมัยนั้นเพราะ วี หนึ่ง จะหาดูง่ายมากไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน มันจะมีมดบางตัวที่หาดูไม่ค่อยได้แล้วจะมีมดบางตัวที่หาดูได้ง่ายมากโดยเฉพาะ วี หนึ่ง เนี่ยจะมีให้เราดูเยอะมากผมยังจำได้เลยว่าผมจะติดตากับ วี หนึ่ง ในเวอร์นี้มากๆไอเวอร์เนี่ยไอ power up เนี่ยนะครับเวอร์เนี้ยผมจะเห็นบ่อย จะเห็นบ่อยนะครับก็เลยค่อนข้างที่จะติดจะจะติดตาส่วน วี หนึ่ง เก่าๆนั่นมันจะเป็น วี หนึ่ง ถุงมือฟ้าตาชมพูหรือว่าไอ้สีเขียวๆเนี่ยผมก็ไม่ค่อยอินเท่าไหร่ผมก็เลยไม่ซื้อผมเลยแบบเออถ้าจะเก็บ วี หนึ่ง ผมขอเก็บตัวนี้ดีกว่าเดี๋ยวขออนุญาตมายืนคู่กับตัวร้อนแรงในขณะนี้อีกตัวนึงก็คือนี่ครับผมแหมมันออกมาพร้อมกันเพื่อนๆมันแบบ ทำไมแม่งผมไม่เคยเจองาน สองจุดศูนย์ ที่เป็นโชวะที่ออกมาใกล้กันขนาดนี้โอ้ยช่วงนี้คุมมวลช็อตเลยเพื่อนๆนะครับเพราะว่าสตองเกอร์นี่มันก็ไม่เบาใช่ไหมเพื่อนๆก็น่าจะรู้ว่าราคาแรงเอาเรื่องนะครับแล้วแหม วี หนึ่ง ตัวนี้มันเป็นตัวติดบ้านอ่ะมันไม่ซื้อมันก็ไม่ได้ป่าวะผมก็เลยแบบเออ เอายอมเจ็บตัวไปนะครับก็เลยทีนี้ก็เลยจบซะทีเดียวนะครับแต่ส่วนมอเตอร์ไซค์คุมมวลก็ยังลังเลว่าจะเอาหรือไม่เอาอาจอาจจะไม่เอาก็ได้หรือจะเอาในวันข้างหน้าค่อยๆว่ากันใหม่แต่ตอนนี้ขอตัวเอามาเล่นก่อนละกันนะครับจะได้อุ่นใจเพราะตอนนี้ราคามันกำลังลงกลัวว่าเดี๋ยวมันจะดีดขึ้นมานะครับเดี๋ยวจะหาไม่ได้ด้วยก็เลยบอกเออเอาเอาไว้ก่อนดีกว่าเว้ยประมาณนั้นนะเพื่อนๆเนาะนะครับผมเนี่ยเอามายืนคู่กันก็เหมาะเจาะนะนะครับเอามาถ่ายภาพ insert เอามาถ่าย close up น่าจะสนุกดีนะครับนี่สำหรับสองตัวนี้ในขนาดนี้ก็อย่างที่พูดเนาะเพื่อนๆก็กำลังน่าจะกำลังตามหากันทั้ง วี หนึ่ง ตัวนี้แล้วก็ Stronger นะครับ Stronger นี่ทำออกมาได้แบบถูกใจมากๆเลยนะเพื่อนๆในภาครวมก็จะเป็นประมาณนี้ เหมือนกับว่าตัวนี้เนี่ยเพื่อนๆรู้สึกว่าเหมือนกับถุงเท้าถุงมือเนี่ยกับสีปากเนี่ยอะไรที่เป็นสีเงินๆเนี่ยเหมือนกับว่ามันจะมีความ สว่างขึ้นตุ่นๆขึ้นเนาะนะครับผมมองว่าเออสีมันมีความใกล้เคียงมากๆเลยแล้วก็สีหัวมันจะมีความเป็นแบบเขียว เขียวเงาเงาสวยๆเดียผมว่าสีมันตรงดีนะอันเนี้ยเออแต่ตรงหน้าอกแล้วแต่แล้วแล้วแต่คนชอบบางคนก็อาจจะไม่ชอบก็ได้เพราะว่าบางทีก็อาจจะดูมอมจนเกินไปแต่สำหรับครูมวลครูมวลได้หมดแต่ตัวเนี้ยครูมวลมองเรื่องของ body มองเรื่องความแบบอยู่กับเราได้อีกนานๆอ่ะครูมวลอยากให้น้องอยู่กับเราได้นานๆไงเพื่อนๆผมเลยแบบไอ้ซื้อ body ใหม่ดีกว่าอะไรที่มันผลิตใหม่อย่างน้อยอยู่กับเราได้อีกนานไงสำหรับหมายเลขหนึ่งตัวนี้นะครับผมสวยงามนะครับก็เอามาอวดกันว่าครูมวลได้เล่นกับเขาแล้วนะครับกับกล่อง iPad เอส เอช เอฟ สองจุดศูนย์ นะครับหมายเลขหนึ่งนะครับตัวรีสีใหม่ซึ่งสวยถูกใจซะเหลือเกินเลยทีเดียวเชียวถูกใจครูมวลแหละนะครับผมโอ้ตัวนี้น่าจะแบบ ขยับสนุกอะแล้วก็ถ่ายภาพสวยแน่นอนสำหรับตัวนี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่อยากเอามาแนะนำเพื่อนๆนะว่าเฮ้ยตัวนี้ผมมองว่าเป็นตัวที่ work นะนะครับแล้วก็สีมันสวยจริงๆแล้วก็บวกกับ body ที่เป็น body ใหม่ผมมองว่าเก็บตัวนี้ดีกว่านะครับน่าจะแบบอยู่กับเราได้อีกนานแสนนานเลยพร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์ที่ก็สวยดีเนาะแต่ก็เอาไว้ในวันหน้าค่อยว่ากันสำหรับครูมวลแต่พี่ๆบางคนก็เล่นกันแล้วนะครับผมอ่ะโอเคนะเพื่อนๆนะนะครับก็สำหรับวันนี้ก็จะเอามาอวดประมาณนี้แหละนะครับฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์นะครับกด subscribe กับครูมวลโชว์รีวิวด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวมารอดูอีกทีนะครับว่าในครั้งหน้านะครับครูมวลจะมีอะไรมาอวดจะมีอะไรนะครับมาป้ายยากันอีกเดี๋ยวเจอกันในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ครูมวลไปนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย